เทศบาลเมืองสตูล เป็นเทศบาลขนาดกลาง มีที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองสตูล เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ การค้าขาย การคมนาคม และการบริการต่างๆของจังหวัดสตูล อีกทั้งยังเป็นเมืองที่มีความโดดเด่นทางด้านการท่องเที่ยว ที่เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เทศบาลเมืองสตูล เป็นเมืองชายแดน และเป็นศูนย์รวมความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม มีพื้นที่การปกครองทั้งหมด หกจุดแปด ตารางกิโลเมตร โดยอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทิศเหนือ ทิศใต้ และทิศตะวันออก ติดต่อกับเทศบาลตำบลคลองขุด ทิศตะวันตก ติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลควนขัน มีลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบสูงกลางเมือง มีลำคลองสามสาย คือคลองมำบัง คลองเสนเต็น และคลองตายาย มีภูเขาอยู่ในเขตเทศบาลจำนวนสองลูก คือเขาโต๊ะหยงกง และเขาโต๊ะพยาวัง มีจำนวนประชากรทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม คน จากความมุ่งมั่นในการบริหารเทศบาลเมืองสตูล ด้วยแนวคิดการบริการเพื่อเป็นองค์กรรับใช้ประชาชน ภายใต้การบริหารงานของนายกิติศักดิ์ มูสิกสงฆ์ นายกเทศมนตรีเมืองสตูล พร้อมทีมบริหารที่มีคุณภาพ ด้วยวิสัยทัศน์ สตูลเมืองแห่งการเรียนรู้ ฟื้นฟูเศรษฐกิจ วิถีชีวิตสีเขียว และเมืองน่าเที่ยว น่าอยู่ ปลอดภัย
โดดเด่นฟูเฟื่องเสริมความรุ่งเรืองคือเสามังกร
เทศบาลเมืองสตูลได้จัดตั้งชุมชนย่อยเพื่อดำเนินการพัฒนาพื้นที่จำนวน ยี่สิบ ชุมชน ดังนี้ ชุมชนบ้านโคกพยอม ชุมชนคลองเสนเต็น ชุมชนบ้านศาลากันตง ชุมชนท่าไม้ไผ่ ชุมชนทุ่งเฉลิมสุข ชุมชนบ้านหัวทาง ชุมชนชนาทิพย์ ชุมชนซอยปลาเค็ม ชุมชนซอยม้าขาว ชุมชนทุ่งเฉลิมตะวันออก ชุมชนสันตยาราม ชุมชนปานชูรำลึก ชุมชนหลังโรงพัก ชุมชนเทศบาลสี่ ชุมชนสี่แยกคอกเป็ด ชุมชนห้องสมุด ชุมชนท่านายเนา ชุมชนเมืองพิมาน ชุมชนจงหัว และชุมชนโรงพระสามัคคี การแบ่งส่วนราชการของเทศบาลเมืองสตูล แบ่งออกเป็นเจ็ดกอง ภายใต้การกำกับดูแลของนายสมชาติ พรหมโกศรี ปลัดเทศบาลเมืองสตูล เทศบาลเมืองสตูล มีรายได้จำนวน สามร้อยสิบหกล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าบาทยี่สิบแปดสตางค์ โดยเป็นรายได้ที่จัดเก็บเองจำนวน สามสิบล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทจุดแปดสิบแปดสตางค์ และมีรายจ่ายจำนวน สองร้อยแปดสิบสามล้านเก้าแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบเก้าจุดยี่สิบสาม สตางค์ จำนวนเจ้าของทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองสตูล หกพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย แบ่งเป็นภาษีป้ายและที่ดิน จำนวนที่ดิน หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบแปด แปลง จำนวนสิ่งปลูกสร้าง เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก หลัง จำนวนป้าย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ป้าย การใช้ประโยชน์ในที่ดินแบ่งเป็น ทำการเกษตร เก้าร้อยแปดสิบสอง ไร่ ที่อยู่อาศัย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน หนึ่งตารางวา อื่นๆ สามร้อยสามสิบสาม ไร่ ทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่า สี่ร้อยห้าสิบแปด ไร่ สองงาน สองตารางวา ใช้ประโยชน์หลายประเภท ห้าสิบสาม ไร่ หนึ่งงาน หนึ่งตารางวา การใช้ประโยชน์ในสิ่งปลูกสร้าง แบ่งเป็นทำการเกษตร หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบจุดห้าศูนย์ ตารางเมตร ที่อยู่อาศัย แปดแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบแปดจุดสองแปด ตารางเมตร อื่นๆ สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าจุดหกเจ็ด ตารางเมตร ทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่า สองพันสองร้อยเจ็ดจุดหกศูนย์ ตารางเมตร รายงานรายรับจริงตามงบประมาณเปรียบเทียบปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งเป็น หมวดภาษีอากร ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สิบล้านสี่หมื่นห้าพันหกร้อยสิบสองบาทจุดเก้าสิบแปด สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ สิบสามล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยยี่สิบหกบาทจุดเก้าสิบแปด สตางค์ ภาษีป้าย ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าร้อยหนึ่งบาทจุดเจ็ดสิบห้า สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งล้านหกแสนแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง บาท อากรการฆ่าสัตว์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบสอง บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสอง บาท หมวดค่าธรรมเนียมค่าปรับและใบอนุญาต ค่าธรรมเนียมกำจัดขยะมูลฝอย ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ สี่ล้านหกแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ค่าธรรมเนียมเก็บและขนมูลฝอย ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบ บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นเก้าพันยี่สิบห้า บาท ค่าธรรมเนียมเก็บขนอุจจาระหรือสิ่งปฏิกูล ปี พ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ ห้าพัน บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ ห้าพัน บาท ค่าธรรมเนียมในการออกหนังสือรับรองการแจ้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสะสมอาหาร ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หกหมื่นแปดร้อยห้าสิบบาท ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับสุสานและฌาปนสถาน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสิบ บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย บาท ค่าธรรมเนียมปิด โปรย ติดตั้งแผ่นประกาศหรือแผ่นปลิว เพื่อการโฆษณา ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สองพันสองร้อย บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ แปดร้อยยี่สิบ บาท ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หกหมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบ บาท ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สามแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ สี่แสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ค่าธรรมเนียมเกี่ยวกับการควบคุมอาคาร ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สี่พันห้าร้อยหนึ่ง บาท สามสิบแปด สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบสอง บาท สามสิบหก สตางค์ ค่าธรรมเนียมสำหรับสิ่งล่วงล้ำลำน้ำ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ แปดพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ บาท ค่าธรรมเนียมคำขอรับใบอนุญาตเป็นผู้รับจ้างให้บริการ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ ห้าสิบ บาท ค่าธรรมเนียมเป็นผู้รับให้บริการ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สามร้อยห้าสิบ บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ค่าธรรมเนียมอื่น ๆ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สองพันสองร้อยสี่สิบ บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายจราจรทางบก ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาท ค่าปรับผู้กระทำผิดกฎหมายบัตรประจำตัวประชาชน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ สองหมื่ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ค่าปรับการผิดสัญญาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ แปดหมื่นสามพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด บาท แปดสิบหก สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท สิบ สตางค์ ค่าใบอนุญาตประกอบการค้าสำหรับกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
ก้าวสู่เมืองหน้าอยู่ดินแดนพาหุ
ปีพ.ศ.
วัฒนธรรม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้
ภูมิทัศน์งามล้ำสะอาดสะอ้านรับผู้มาเย
ห้าหมื่นหกพันสามร้อยบาท ปีพ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจัดเก็บได้
ือน สิ่งแวดล้อมยั่งยืนภูเขาสายน้ำและป่าโกงกาง
หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยบาท ค่าใบอนุญาตจัดตั้งสถานที่จำหน่ายอาหารหรือสถานที่สะสมอาหารในครัว
สองฝั่งคลองมังบังเส้นทางวอล์กเวย์สู่ไลฟ์สไต
หรือพื้นที่ใดซึ่งมีพื้นที่เกิน สองร้อยตารางเมตร
ล์
ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ ห้าพันห้าร้อยบาท
รุ่นตำนานแห่งรักเขาโตยงของเขาโตพยาวัน
ปี พ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
เศรษฐ
ค่าใบอนุญาตจำหน่ายสินค้าในที่หรือทางสาธารณะ
มั่งคั่งตลาดสดใหม่ก้าวสู่สากล
ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เด่นหอนาฬิกาบ่งบอกเวลาอัตลักษณ์เม
จัดเก็บได้สี่พันหกร้อยบาท ปี พ.
ือง
ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจัดเก็บได้แปดพันหกร้อยบาท
โดดเด่นฟูเฟื่องเสริมความรุ่งเรืองคือเสามังกร
ค่าใบอนุญาตเกี่ยวกับการควบคุมอาคาร ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้
สถาปัตย์เมื่อครั้งอดีตยุคชิโนโปรตุกีส
ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสองบาท ปีพ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ค่าใบอนุญาตเกี่ยวกับการโฆษณาโดยใช้เครื่องขยายเสียงปี
ใครเรียบเรียงเรื่องราวผลงานมาขับขานเทศบาลมุ่งบริการอย่างสร้างสรรค์
พ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบบาท ปี พ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ร้อยร่วมใจสายใยผูกพันสมัครสมาน
จัดเก็บได้ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท ค่าใบอนุญาตอื่น
ร่วมสร้างงานสร้างสันติสุขสู่ชุมชน
ปี พ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบบาท
แก้ปัญหากระชับฉับไวไฟ
ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจัดเก็บได้
วินัยไฟคุณธรรมและน้อมนำเศรษฐกิจพอเพ
สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบ บาท หมวดีรายได้จากทรัพย์สิน
ยง เทศบาลเคียงคู่ประชาดังนภาเคียงคู่แผ่นดินเทศบาลเมืองสตูลเพื่อประชาชน
ค่าเช่าหรือบริการ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้สองล้านสี่หมื่นสองพันห้าร้อยหนึ่งบาทยี่สิบห้า สตางค์ ปีพ.ศ.
ก้าวสู่เมืองหน้าอยู่ดินแดนพาหุ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันหกบาทเก้าสิบสี่สตางค์
วัฒนธรรม ภูมิทัศน์งามล้ำสะอาดสะอ้านรับผู้มาเยือน
ดอกเบี้ยปี พ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้
สิ่งแวดล้อมยั่งยืนภูเขาสายน้ำและป่าโกงกาง
หนึ่งล้านสี่หมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทสามสิบเจ็ดสตางค์ ปีพ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สองฝั่งคลองมังบังเส้นทางวอล์กเวย์สู่ไลฟ์สไต
จัดเก็บได้สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสองบาท
ล์
สามสิบเจ็ด สตางค์ หมวดรายได้จากสาธารณูปโภคและกิจการพาณิชย์
รุ่นตำนานแห่งรักเขาโตยงกองเขาโตพยาวัน
เงินสนับสนุนจากกิจการสถานธนานุบาลปี พ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้
เศรษฐกิจ
สองล้านสี่หมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเก้า
มั่งคั่งตลาดสดใหม่ก้าวสู่สากล
บาทแปดสิบเจ็ด สตางค์ ปีพ.
เด่นหอนาฬิกาบ่งบอกเวลาอัตลักษณ์เมือง
ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทห้าสิบเอ็ดสตางค์
โดดเด่นฟูเฟืองเสริมความรุ่งเรืองคือเสามังกร
รายได้จากสถานีขนส่งหรือกิจการท่าเรือ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้สองแสนหนึ่งหมื่นีสี่พันสองร้อยยี่สิบบาท
สถาปัตย์เมื่อครั้งอด ตยุคชิโนโปรตุกีสอันทรงคุณค่าสระว่ายน้ำมาตรฐาน
ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ สองแสนสี่หมื่มื่นสามพันสี่สิบ
รองรับ
บาท หมวดรายได้เบ็ดเตล็ด ค่าจำหน่ายเศษของปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ แปดพันสี่ร้อย บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง บาท เงินที่มีผู้อุทิศให้ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ บาท หกสิบสอง สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หกหมื่นห้าพันสามร้อยยี่สิบสอง บาท หกสิบเอ็ด สตางค์ รายได้เบ็ดเตล็ดอื่น ๆ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ เจ็ดแสนหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ แปดแสนสามหมื่นหกร้อยแปดสิบแปด บาท หมวดภาษีจัดสรร ภาษีรถยนต์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ เก้าแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบ บาท เก้าสิบสอง สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ เจ็ดแสนสองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาท สิบสี่ สตางค์ ภาษีมูลค่าเพิ่มตามพระราชบัญญัติกำหนดแผน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ หกสิบห้าล้านห้าพันหกร้อยแปดสิบหก บาท แปดสิบสาม สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หกสิบหกล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดร้อยสามสิบแปด บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ ภาษีมูลค่าเพิ่มตามพระราชบัญญัติจัดสรรรายได้ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สิบสามล้านสองแสนห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ สิบสามล้านหกแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท แปดสิบสอง สตางค์ ภาษีธุรกิจเฉพาะ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าสิบแปด สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้า บาท แปดสิบสี่ สตางค์ ภาษีสรรพสามิต ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สิบสามล้านแปดแสนสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ สิบแปดล้านสามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ค่าภาคหลวงแร่ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่ บาท หกสิบสอง สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท หก สตางค์ ค่าภาคหลวงปิโตรเลียม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สองแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสาม บาท หกสิบสี่ สตางค์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่ บาท หกสิบแปด สตางค์ ค่าธรรมเนียมจดทะเบียนสิทธิบัตรและนิติกรรมตามประมวลกฎหมายที่ดิน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ สามแส นห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ ห้าแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท
แห่งรักเขาโตยงกงเขาโตพญาวัง
ภาษีจัดสรรอื่น ๆปีพ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้
เศรษฐกิจ
หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ดบาทเก้าสิบสตางค์
มั่งคั่งตลาดสดใหม่ก้าวสู่สากล
ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจัดเก็บได้
เด่นหอนาฬิกาบ่งบอกเวลาอัตลักษณ์เมือง
สามพันห้าร้อยหนึ่ง บาท เจ็ดสิบสตางค์
โดดเด่นฟูเฟืองเสริมความรุ่งเรืองคือเสามังกร
หมวดเงินอุดหนุนเงินอุดหนุนทั่วไป ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดเก็บได้ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท
สถาปัตย์เมื่อครั้งอดีตตึกชิโนโปรตุกีสอันทรงคุณค่าสระว่ายน้ำมาตรฐาน
ปี พ. ศ.สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดเก็บได้ หนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาท
รองรับด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬา
รวมจัดเก็บได้จริงปีงบประมาณ
เด็กๆสดใสมีมาตรฐานด้านการศึกษา
พ. ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองร้อยแปดสิบหกล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบห้าบาทสี่สิบเจ็ดสตางค์
ผู้สูงวัยเบิกบาน เพราะมีอาคา ร
รวมจัดเก็บได้จริง
นันทนา
ปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามร้อยสิบหกล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าบาท ยี่สิบแปด สตางค์
ก้าวสู่เมืองหน้าอยู่ดินแดนพาหุวัฒนธรรม ภูมิทัศน์งามล้ำสะอาดสะอ้านรับผู้มาเยือนสิ่งแวดล้อมยั่งยืนภูเขาสายน้ำและป่าโกงกาง สองฝั่งคลองมัมบังเส้นทางวอล์กเวย์สู่ไลฟ์สไตล์ อุ่นตำนานแห่งรักเขาโตยงกงเขาโตพญาวัง เศรษฐกิจมั่งคั่งตลาดสดใหม่ก้าวสู่สากล เด่นหอนาฬิกาบ่งบอกเวลาอัตลักษณ์เมืองโดดเด่นฟูเฟื่องเสริมความรุ่งเรืองคือเสามังกร สถาปัตย์เมื่อครั้งอดีตตึกชิโนโปรตุกีสอันทรงคุณค่าสระว่ายน้ำมาตรฐานรองรับด้านการท่องเที่ยวเชิงกีฬา เด็กๆสดใสมีมาตรฐานด้านการศึกษาผู้สูงวัยเบิกบานเพราะมีอาคารนันทนาการเทศบาลเมืองสตูลเทศบาลเมืองสตูลเทศบาลเมืองสตูลเทศบาลเพื่อประชาชน